ครับมาต่อกันคลิปที่2นะครับหลังจากที่เราเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข2085แล้วนะครับ ก็จะมุ่งหน้าตรงไปทาง อำเภอกันทรารมนะครับ วันนี้จะพาไปไกลนิดนึงนะครับไปลอง ดูเส้นทาง อีกเส้นหนึ่งนะครับที่ ตัด ผ่าน ทุ่งนาป่าเขา นะครับขนาดย่อมๆนะครับกันทรารม นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข226เข้าสู่ตัวอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เช่นกันนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ สบายๆนะครับกับ MG ZS 2020 นะครับ มาถึงบริเวณหน้า วิทยาลัยเทคนิค กันทรลักษ์นะครับ วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์นะครับ ตรงนี้ข้างหน้านี่นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามี นักเรียนนักศึกษานี่ชอบขับรถ ออกมาแล้วก็มีตลาดนัดด้วยนะครับทางด้าน ซ้ายมือนะครับ วันนี้เราก็ไปสบายๆนะครับเครื่องยนต์ทำงานสบายๆนะครับ กับ OV1 นะครับน้ำมันเครื่องสุดยอดของเราครับ เย็นๆสบายนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่ รอยต่อระหว่างอำเภอกันทรลักษ์กับอำเภอเบญจลักษ์นะครับบ้านไร่เจริญเป็นบ้านสุดท้ายของ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมเข้าซ้ายไปก่อนสักนิดนึงนะครับเพราะมีรถ ตามหลังมาความเร็วสูงเหมือนกันนะครับ นี่สบายๆครับ บ้านไร่เจริญนี่ก็จะเป็นที่ที่เขาปลูก ต้นยางพารา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไร่เจริญนะครับเป็นบ้านสุดท้ายของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ จะนำไปสู่นะครับ ห้วยขยุงนะครับ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างอำเภอกันทรลักษ์กับเบญจลักษ์แล้วก็จะแบ่งเขตระหว่าง เบญจลักษ์กับกันทรารมอีกทีหนึ่งนะครับโนนคูณกับกันทรารมอีกทีหนึ่งนะครับ แม่น้ำสายนี้จะไหล ไปโน่นนะครับบ้านพี่สุวิสัยบุญมันนะครับ พี่ชายที่เคารพรักนะครับ นี่สบายๆนะครับ จะ สุดเขตกันทรลักษ์แล้วนะครับ บริเวณสะพานข้ามห้วยขยุงนี่นะครับ ก็จะเข้าสู่ เขตอำเภอเบญจลักษ์ ครับ แล้วก็จากเบญจลักษ์นะครับ ก็จะ ถึงแยกหนองงูเหลือมนะครับ ซึ่งจะเป็นทางลัด4เลนไปเข้าอำเภอวารินที่เราใช้กันประจำนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะ ลองไปทางกันทรารมดูนะครับ เพราะเวลามีพอนะครับ น่าจะพาพี่น้องไปสัมผัส บรรยากาศอีกเส้นทางหนึ่งได้นะครับ ก็ ขอถือโอกาสพาไปชม ความสวยงามของ สภาพเส้นทาง 2085 กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถามว่าเส้นไหนตรงกว่ากันก็ต้องเป็นเส้น 2178 นะครับ ที่เป็น 4 เลนนะครับ ตรง ถึงวารินเลยไปเร็วนะครับ มาเร็วเดินทางสะดวกปลอดภัย นะครับ ส่วนเส้นที่เราจะไปวันนี้เนี่ยจะเป็นเส้นรองนะครับ เส้นรองลงไปก็ อาจจะเป็น ทางที่ไกลกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแค่ช่วง 20 กิโลนะครับ กว่าๆเท่านั้นนะครับ ที่จะไป ถึง บริเวณแยกกันทรารม แล้วจากนั้นก็เป็น4ช่องจราจรเหมือนกันนะครับ จะมีสะพานยกระดับสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดู ทัศนียภาพนะครับ ถนน ทั้งสองสายเทียบกันนะครับ นี่ผมพามาถึงเบญจลักษ์แล้วครับ ครับบ้านเสียวนะครับ เบญจลักษ์นะครับ นี่ครับบ้านเสียว นะครับ ก็เดินทางกัน ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆนะครับรถลาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ในช่วงบ่ายๆให้เขาแซงไปก่อนครับ เราไปสบายๆนะครับ นี่ก็คือเข้าสู่อำเภอเบญจลักษ์นะครับ บ้านเสียวนั่นเองนะครับ ก็ พัฒนามาเป็นอำเภอนะครับ จาก แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลนะครับ ก็เป็นอำเภอแล้วครับ ประชากรเยอะขึ้นนะครับ มีคนมาอยู่มากมาย มีเซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ สถาบันการเงินต่างๆ ครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถึงหนองงูเหลือมแล้วก็เราจะตรงไปนะครับ วันนี้ เพื่อที่จะพาพี่น้องทุกคนไปสัมผัส บรรยากาศ ถนนสาย 2085 กันบ้างนะครับ นอกเหนือจาก ทางหลวงหมายเลข 2178 ที่เราใช้กันเป็นประจำ แล้วนะครับ ก็ มาลองใช้ 2085 ดูบ้างนะครับ ว่าเป็น ยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศการเดินทางก็ อาจจะมีจำนวนรถน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถที่ใช้เส้นทางนี้จริงๆก็ค่อนข้างจะน้อย เพราะว่ามันเป็น เส้นทางระหว่างอำเภอต่ออำเภอเนาะ ส่วนใหญ่คนก็จะลัดเข้า 2178 เข้า วารินชำราบอุบลไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะไม่มาวิ่งเส้นล่าง ก็คือเส้น 2085 เท่าไหร่นะครับ ก็จะไปเส้น 2178 ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอ้ปั๊มน้ำมันเปิดใหม่ที่ดีบริการที่ดี โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เราจะเข้าช่องซ้ายนะครับ เพื่อที่จะตรงไป ทาง กันทรารมย์ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ แยกกันทรมนะครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่ จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป ครับ คือไปได้2เส้นทางไปได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า จะมีระยะทางที่ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หลัก10กิโลนี่นะครับ แต่ถ้าถามว่าจุดไหนจะ เข้าได้สะดวกกว่านะครับ ก็คงไม่พ้น 2178 นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงแยกหนองงูเหลือมแล้วนะครับ ใช้เวลา 7 นาทีนะครับ จากแยกบรรจาดมานะครับ ด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สบายๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ จะถึงแยกหนองงูเหลือมแล้วนะครับ สำหรับปกติแล้วผมจะเลี้ยวขวาไปทาง อำเภอโนนคูนนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าอำเภอสำโรงแล้วเข้าอุบลนะครับจังหวัด
ชิดขวาข้างหน้า
ครับ วันนี้จะแผนที่ก็จะบอกให้เราชิดขวานะครับ ทีนี้เราจะไป ทางด้าน ที่ไกลกว่านะครับ ก็คือทาง กันทรารมย์ดูนะครับ
500 เมตร เลี้ยวขวา
เครื่อง GPS ก็จะพยายามบอกให้เลี้ยวขวานะครับ แต่ทีนี้เราจะไปตรงไปนะครับ เราก็ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ เข้าช่องซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ ตรงไปเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็น ทางเบี่ยงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูสภาพเส้นทาง
เลี้ยว
2085 ดูบ้างนะครับเอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่ 2085 มาแล้วนะครับให้ GPS นำทางเส้นทางใหม่นะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่33 กิโลนะครับก็จะถึง กันทรารมนะครับมาลองชมกันเลยครับเส้นทาง แบบเดิมๆนะครับ2เลนสวนนะครับทัศนียภาพเป็นยังไงบ้างครับเริ่มกันนาทีนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเข้าสู่ สภาพถนนเดิมนะครับ2085นะครับ ระยะทางประมาณ30 กิโลนิดๆนะครับก็จะถึงกันทรารมแล้วก็เลี้ยวอีก26 กิโลก็จะถึง ตัวอำเภอวารินชำราบครับ
400 เลี้ยวขวา
ใน GPS กำลังจะบอกให้เราเลี้ยวขวานะครับแต่ว่าจริงๆเรา จะไปทางตรงนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะปิดการนำทางไว้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ เพื่อที่จะ
เลี้ยวขวา
เครื่องจะบอกให้เลี้ยวขวาตลอดนะครับเดี๋ยวยกเลิกเส้นทางก่อนนะครับโอเคครับ เอาละครับตอนนี้ก็ มาชม เส้นทางกันสบายๆนะครับตอนนี้ผมยกเลิกเส้นทางไปแล้วนะครับแล้วก็ รถคันนี้รู้สึกจะเลี้ยวนะครับ ถนนจะแคบนิดนึงนะครับ จะเลี้ยวเข้าชุมชนของเขา บ้าน ขวาวทนังนะครับ เลี้ยวกันตรงนี้เลยนะครับเอาละครับ ตรงไปนะครับ2085นะครับ สบายๆก็จะเจอบรรยากาศท้องทุ่งนะครับถนนเส้นนี้จะเปลี่ยวนิดนึงเพราะว่ารถไม่ค่อยใช้งานกันเท่าไหร่นะครับ ปริมาณการจราจรก็ยังไม่เยอะก็เลยเป็นถนน2เลนสวนนะครับ ก็จะมี ตัดผ่านเลียบไปกับลำห้วยขยุงนะครับที่ไหลมาจาก กันทรลักษ์นะครับนี่นะครับ นี่เราก็มุ่งหน้า ตามทางหลวง2085 ไปเรื่อยๆนะครับถนนน่าจะมีคลื่นมีหลุมบ่อเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็พอวิ่งได้นะครับไม่ถึงกับว่า วิ่งลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิ่งได้นะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่2085มุ่งหน้ามาทางอำเภอกันทรารมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตัด คลิปกัน ที่ แยกเข้าโนนคูนนะครับตอนนี้ก็พาพี่น้องทุกคน เดินทางมุ่งตรงมาทาง2085กันต่อก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มี การซ่อมถนนนะครับ ในบางช่วงของเส้นทางนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เอาละครับตอนนี้ เรากำลังตรงมาสู่ แยกที่จะเข้าอำเภอโนนคูนนะครับ ก็เลยนี้ไปสักเล็กน้อยนะครับนี่มีโช้คอัพนุ่มนวลนะครับ นี่นะครับก็ กำลังเข้าสู่ฤดูการเกษตรทีเดียวนะครับมีการถมดิน โคกหนองนานะครับ ครับข้างหน้านะครับ จะมาสู่ บรรยากาศ บ้านแดงนะครับเป็นทางแยกเข้าอำเภอโนนคูนครับ นี่ก็จะมีปลูกอ้อยเลยนะครับสำหรับเส้นนี้ บ้านหนองสนมนะครับ สบายๆนะครับ นี่ก็ เดินทางมา แบบ เงียบๆนะครับ โอเคไทยสักนิดหนึ่ง ก็มาถึง ใกล้จะถึงทางแยกเข้าอำเภอโนนคูนแล้วครับ เดินข้างหน้านี่นะครับ นี่วิ่งสบายๆเลยนะครับ MG Silent Channel ของเรา โอเคครับ อาจจะมีหลุมมีบ่อนิดนึงนะครับช่วงนี้ ค่อยๆไปครับประมาณ 80-70 นะครับ ก็ต้องระวังรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ หมวกกันน็อกไม่ใส่เลยนะครับ ซ้อนสองเลยนะฮะผู้บ่าว เอาละครับ วิ่งสบายๆนะครับตอนนี้ก็มาถึง กลางทางแล้วนะครับจะเข้าสู่ทางแยกเข้าอำเภอโนนคูนครับข้างล่างนี่นะครับ ที่เราจะตัดเป็นคลิปที่ 3 นะครับ เข้าโค้ง ครับข้างหน้านี่คือแยกอำเภอโนนคูนนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปออก ถนน2178นะครับ โนนคูนนะครับบ้านโนนค้อนะครับ หน้านี้นะครับ ระวังหมาด้วยนะครับหมา นะครับเข้าสู่ทางแยก บ้านโพนะครับบ้านโพ ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปอำเภอโนนคูนนะครับถ้าตรงไปก็จะไปกันทรารมนะครับเราตรงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปที่2ไว้ตรงนี้นะครับ ชมกันต่อไปในคลิปต่อไปครับ